สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EPA Channel นะครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินน้ำกินซุ้มแรงแซ่บๆนำกันกับพี่กับน้องนะครับผมกินเลยผู้นึงกินก่อนละตำมะฮุ่งแล้วก็นึ่งปลา <laughs> อ้าวแซ่บๆอัน
ปลาเสื่อม
ขอโทษขออภัยเด้อผมมีอันยาสร้างหรอกมื้อนี้ งด
เจ็บตับ
เจ็บตับพักตับก่อน
เจ็บตับให้ตายไปเลย
<laughs> พักตับเลยพี่น้องกินแม่ตากินรส
กินมาตั้งว่าบักหลายมือมาเจ็บตับ
เรียกถึงว่าปวดนะ
เดี๋ยวแกขปุนสู่พี่น้องก่อนเอานี่มา นี่ไหมต้นอ่อนทานตะวันเป็นสีเบลอเลย ขอลองก่อนนะ
มันจะขมๆหรือเปล่า
นั่น
ผมไม่ไร
ขมน้อย
ไม่เคยกินเลย
กินแบบ
ๆก็ไม่เคยกิน
เอาตัวแค่ก่อนไม่ว่าคือกิน
แต่มันเหมือนจะคิดว่ามันน่าจะขมๆนิดนึง
ไม่
คือจะมัน
มันบอกผมแต่มันมีอัน นิ่งๆนิดเดียว
อีหยังขึ้น
หมายถึงว่ามันจะหินเหมือนในผักกาดหินนะ
เออก็หินก็พูดว่าหินสิจะงิ้งทำไมล่ะ
แต่มันไม่รุนแรง
เพราะเบ้าไทยตกล่องนี่หว่า
มีกินออกมัน
มากินแม่ต้นหามึง
กินอยู่ดิ
ดู
เออก็กิน
เมื่อไง
ไปสิ
เขา FC นะมึง
โอ้ยหมู
FC หนัง อยู่
มาตาลดา
มีลูกจะตั้งชื่อเป็นหนึ่ง
นี่ขาอ่อนนะพี่น้อง อ่อนบ่ล่ะมีหัวไหม
บ่อ่อนดอก
อ่อนอยู่ เพราะว่าตอนไอ้ปอกมัน
ข่อยเอามาหนึ่งปลาเมื่อนั้นอู้ยสุดยอดแจ่วข่อยก็สุดยอด
บ่
แจ่วย่างอยู่เลยเอาไปจับ
เพราะว่าจะลงไปอยู่มาแล้วเขาเลิกเลย
ก็เลยถือมาเยอะ
เขาเลิกเลย
โคตรแซ่บอ่ะแจ่วอ่ะ
มาหอนแล้วมันดึกข่าวแล้วว่าจะลงไปหาไอ้ตาบ่
มื้อนี้มีผักกระโดน
ลาบ
ก็แบบว่าคงจะเอาอย่างให้อื่น
ก็ลาบไงกินกับลาบ
ลาบปาก
ลาบปลามีปลาขาวไหมล่ะตลาด
โอ้ย น่าไปกินยัง
กินกับปลาขาวอะ ลาบปลาขาว
นึ่งหมูเสื่อม อ๋อมันแซ่บอยู่ตัวปลาเนี่ยเนาะ
มันแซ่บแต่ว่ามันเนื้อมันน้อย
ปลาขาวเนาะเนื้อมันหลายเนาะ
นึ่งได้บ่ปลาขาว
ปลาข้าวมันก็ต้องลาบ
ได้เบิดอ่ะ
ได้เด้มือก็มี
เออมาเรื่องเหรอ
ปลาขาวตัว190นะครับพี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ
มื้อนี้ตัวง่ายนึงเสียดาย
เราออกมาสามแต่มอง
อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลาเสื่อม
อันนี้ปลาเสื่อมหรือว่าปลา
บ่รู้
เนื้ออ่อน
ปลาแล้ว
เนื้ออ่อนปลา
อ๋อปลาเสื่อมกับปลากดคนละโตกัน หลงหลงหลง หลงหลงลืมลืม
นางแดงไหมเขาเจ้าของที่บ่
ไม่รู้
แม่นบ่ตด
ฮะ
ปลานางแดงบ่ครับนี่
ลองชิมมือดูเนื้อมันคล้ายๆกัน
เออปลานั่งเลย ปลานั่งเลย
ปลานาง
เคยเห็นแต่ปลากด ปรากฏว่า
ปลากดมันนึ่งไม่ ค่อยเข้าท่านะปลากด
ปลากดมันต้องแกงใส่หน่อไม้ ส้ม เจ้าบ่ฮ้อรสดีเลย บ่นัวเลย
ไอ้ยังกินแซ่อย่างตอนนั้นมันมีผงชูรส <laughs> เอาอีกคำ แซ่บๆต้องกันพี่น้อง
อยากซอยจุอยู่นะเนี่ย แต่ขี้เกียจลงไปเอาเนื้อ
แอบ
โอ้ย อย่าว่า
เนี่ย แซ่บๆเหมือนกัน จำนี้แหละพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้ง
อย่าว่า
ใช่